พี่น้องมาปิ้งน่องไก่แซ่บๆ
มีปิ้งไก่ด้วย
ทำเองนะครับ มา อันนี้ก็ตำแตง ผักบุ้งในตู้เย็นมาพี่น้องมา แล้วก็อุ่นมากินนำก็เสียดาย ต้มหวายใส่ไก่เมื่อคืนพี่น้องมา จัดไป อ่ะ พี่น้อง
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า ข้าวสวยกินข้าวเจ้า โอ้แม่ ข้าวสวยกินข้าวเจ้านะ สวัสดีค่ะ
มาลงคนละตัวเลยพี่น้อง โอ้ ไหวเนาะแม่เนาะ
ข้าวสวยก็คือข้าวเจ้า แต่ถ้าข้าวสวยภาคอีสานมันก็คือข้าวช่วงที่สวยว่าซั่นซะ สวยแล้ว ใกล้สิบ่าย บ่แม่น ใกล้สิเที่ยงว่าซั่นซะ กินข้าวสวย
โอ้ ครับ เดี๋ยวเป็น 4-5 โมง
มาแล้ว มานะมา อย่าไปหัวเราะ มากินข้าว
ต้องพัดลมนะ
เช้าเล่นเกมนะ เออ ลบถิ่มมันไปโหลดใหม่แล้วเนาะ
เฮ็ดเป็นหมด ลบถิ่มแล้วอ่านกันมา
อันนี้มันเป็นมันเสียเหรอ
ในตู้เย็นนี่เสีย
ไม่รู้สิ พริกอันนั้น ซื้อมาตั้งแต่วันนั้น
มันมือลงเนาะ แล้วแต่มากอาจตรงก็ลง บ้ง มันแซ่บเลย
มันออกเปรี้ยวๆนะพ่อ
ช่วงเดียว ไม่คือว่าไม่เสียไปเลย น้องเจอยังกินเก็บของแล้ว กินไวเลย ลูกเราไม่กินเลย
มากินข้าวมา หนู กินไก่มาลูกมา
ครับ
หนูมานา หนูมานามากินข้าวมาลูกมา
ควาย
ฮะ
หนูควาย
อ๋อ หนูขวักไขว่ จะว่าหนูนะ
นั่งลงค่ะ นั่งลง นั่งลง
แม่มันเอิ้นว่าหนู มันยากมากน้องหนูขวักไขว่
หนูมานาไง ไม่ใช่นอหนูขวักไขว่
กินได้ทุกคน เรียบแบบว่า
หนังจักหน้อย เหงื่อมันจะติดคอ เอาลูกอะ เร็ว
ๆ เอากิน
มากินไก่นี่เร็วๆ มา นั่งลงสิ นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ เออ ไม่ต้องไปแล้ว เหงื่อเต็มตัว เหงื่อเต็มหน้าเลย
ถึงเช้าแล้วนะครับ กำลังเริ่มรู้เรื่อง โอ้ยเนี่ย
ขัดสมาธิ
นั่งมันว่าถนัดผมต้องนั่งสมาธิ เอามุมเก่ง กรอบๆอยู่
กินปิ้งไก่นะ อันนี้เขาเรียกปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านนะคะทุกคน
ก็เหยียบเข้าไป เหยียบไปอยู่ด้านหลังเนาะ
ก็แซ่บอยู่ เยอะๆ มันโตเร็ว นมอะเอาไปทิ้งในขยะยัง กินนมอ่ะ
ไปพ่อ
ไปพ่อวะ
ไม่อยากถามว่าทิ้งตรงไหนอะนะ
แม่นี่เราบอกให้ไปทิ้งขยะ
พ่อเลยบอกว่ามันตกมัน แต่ว่าไปของเกี่ยว
ใส่ไปใส่ออนไลน์
แซ่บนะ จังไปอุ่นมากินเนาะ เอาขึ้นพี่น้องดูว่า ไว้จากพริกก้อนละพอใส่ถ้วยหนึ่ง นวดกินมันแซ่บ มันยังพันต้องหลาย อย่างเงี้ยใส่พอใส่แม่
เอาเนี่ย มาเอาไก่นะ มาพี่ มาพี่
เขานั่งอ่ะ ตอนนี้กินในห้องนั่นเนี่ย ยอมครับ ยอม ยอม คืออะไร แบบลูกกินอิ่ม ยังสองน่องแล้ว
พี่นะ มานั่งนะแม่พี่นะ ลุกขึ้น แม่บอกให้ลุกขึ้น เดี๋ยวนี้ มานั่งพี่ เร็ว เอานี่มากินข้าวเลย
ที่มือไปแนะนำแก
เจ็บท้องว่ะ ตำๆ อยู่บ่ได้ปานใดเลย
กินไก่
เข้ามาแล้วเป็นคืออยากเนาะ บ่คือวัยรุ่น แต่กี้นะ เขาแต่ว่าตำบักหุ่งน่ะ หูสั่งดีดี ชวนยามใดเอายามนั้น มันเฉยๆ มันสิตำที่หาได้ก็บอกว่าซ่อนดอก เอากินไปนั่งๆ แหละพี่น้องเอ้ย นี่แนวมัก แกงหน่อไม้บ่อ่อมหันบ่แกงนี่บ่มักกินแบบนี้นะบัดนี้ ถ้าอายุมันมากขึ้นมันก็เปลี่ยนในการกินการหยังค่ะ
เข้าใจผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ
อยากกินแต่ป่นแต่แจ่วไปแบบนั้น มาหน้าให้เขานี่ เอาตุ๊กแกข้างหน้านะ เห็นป่ะฮะ ตุ๊กแกพ่อตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ตุ๊กแก เอากินเลยจ้ะ ครับ ปวดๆ เลย ลูกเจ้าก็กินแล้ว
มา เอาเลย เอาเลย เอามากินมาแล้ว เดี๋ยวถ้าแม่เมียเราก็บ่ได้มาป้อนอยู่ได้ ขี้คร้านได้ เราบ่ได้กินอีกเลยบัดนี้ กูสิให้บักแดงหน่อยเบิด
แซ่บ
เดี๋ยวนั่นแหละ เปรี้ยวๆ
ไม่กินเหรอ
จะได้ไหมเนาะ
ไก่นึ่งแซ่บ โอ้ ลืมหาซื้อของคุกไว้กินเนาะ เขายิ่งไม่คือบอกของคุก
มะม่วงปีนี้โคตรเยอะ
มะม่วงใหญ่บ้านเฮามะม่วงต้น ขายเปียงหล่อใส่จานมา โอ้ ไม่แตกขึ้นมา ดูแล้ว
ตักจานมาก่อนนะ มากินข้าว มา
คือความไม่อดอาหารเนี่ย
เออ นั่งลง
นั่งลง
เออ นั่งมาก็ได้ครับ
ขอขึ้นมาหน่อย เขาก็กินหรอกนะ
นี่ กินครับ
ก็กินหน่อยเนาะ
กินก็ต้องกิน
เออ มาเห็ดไทยเลยครับ ก็กิน
แล้วใครก็ลองกินดู
บอกพี่น้องเนี่ย มันเจ้าอายุเท่าไหร่อีหลี เขาเจ้าว่า 10 ปีแล้ว
10 ปีก็ 10 ปีแล้ว เลยบอกอะไร 10 ปีก็ 10 ปีแล้วเนาะ
ความหมายมัน 10 ปียังไม่รู้เรื่องเลย แต่ทำ
บ่รู้เรื่องสร้างแล้วลูกกูนะ แม่ลูกมึง กูก็ตอบมึง ตอบแบบมึงคอมเมนต์มาเลย มึงบ่ให้เกียรติกู กูก็บ่ให้เกียรติมึง
แม่น
บ่รู้เรื่องกับลูกกู มึงจะไปเดือดร้อนไหมล่ะ มันเป็นลูกมึงน่ะ จะเป็นภาระของสังคมบ่เป็นดอก ลูกกูมีผัวมีเมียอยู่ โตมาเดี๋ยวเขาก็เป็นภาระของสังคม ทำไมต้องเป็นภาระของสังคม ครอบครัวก็อยู่ดีกินอิ่มอยู่
ภาระของสังคมที่แท้จริงก็คือมาพิมพ์ยากคนอื่นนะ พิมพ์ภาระสังคมก็คือแต่ละคนที่พิมพ์เด้อพี่น้องเด้อ
คอยดูนะ โตขึ้นมานี่จะเป็นแบบไหน โอ้ย มึงตายก่อนเถอะลูกใหญ่ แล้วมาเบิ่งชีวิตเขา เจ้าของตายก่อนกันครับ
ก็รู้ทั้งรู้เลยเนาะ ว่าลูกเขาอายุ 5 ปีกว่า มันคือฟันธง 10 ปีแล้วยังไม่รู้เรื่องกันเด้
เราใจ
เอา โอเคพี่น้อง
วันนี้แหละ